เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เดือดมากนะคะ นอกจากบรรดานักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะคะผู้ว่าการแบงก์ชาติคนปัจจุบัน อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ ล่าสุดเนี่ยถึงขนาดคนในแวดวงการเมืองหลายภาคส่วนออกมาเตือนค่ะเอ่อก่อนหน้านี้ที่ฉันเห็นข่าวมีอดีตปปชนะคะศาสตราจารย์ดรเมธีซึ่งเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยคณะเศรษฐศาสตร์ท่านก็ออกมาเตือนนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้รัฐมนตรีหรือว่าหลายคนในรัฐบาลเนี่ยติดคุกเลยนะคะ น่ากังวลนะ คุณธีรชัย
คืองี้ผมคิดว่า ถ้าจะมีอะไรที่ทำให้ พรรค ร่วมรัฐบาลเนี่ยมีข้อกังวลเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของความผิดอาญาเนี่ยแหละ แล้วผมเองคือผมเป็นประธานวิชาการของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยซึ่งเป็นพรรคร่วมเนี่ย
ค่ะ
ผมเองยืนยันนะว่าผมสนับสนุนท่านนายกเศรษฐาในฐานะส่วนตัวเนี่ยเต็มที่ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรเนี่ยที่มันมีความเสี่ยงในทางความผิดอาญาเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยต้องทำให้มันชัดเจนไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยรัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วมเนี่ยก็จะต้องร่วมรับผิดไปด้วย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเมธีถึงกับใช้คำว่าผมไม่เข้าใจว่าขวากหนามมันเยอะไปหมดแล้วทำไมคุณจะเดินหน้าลุยไฟต่อไปสุดท้ายอาจจะติดคุกเพราะว่าอาจารย์เมธีเนี่ยบอกว่ามันจะคล้ายๆกับเหตุการณ์จำนำข้าวคือตอนจำนำข้าวเนี่ยเอ่อเข้าใจว่าดรเมธีท่านเป็นอนุกรรมการพิจารณาโครงการจำนำข้าวแล้วท่านรู้สึกว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีพิรุธก็เตือนไปที่รัฐบาลเตือนไปแล้วหลายครั้งปรากฏว่าปรากฏว่ารัฐบาลก็เดินหน้าทำแล้วสุดท้ายก็ผิดจริงแล้วติดคุกกันเยอะมากเลยนะคะ จะซ้ำรอยโครงการจำนำข้าวไหมคะ
ผมยกเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่ามันมีความเสี่ยงเนี่ย ในในเรื่องของแหล่งเงินเนี่ย
ค่ะ
สองระดับระดับหนึ่งคือไม่ผ่านขบวนการงบประมาณ
อืม
ตามที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบบัญญัติไว้นะอาจจะผิดตรงนี้หรือไม่ ประการที่สองคือถ้าไปใช้แหล่งเงินนอกงบประมาณอย่างผ่านธนาคารออมสินเนี่ยมันก็น่าจะผิดกฎหมายตรงนั้นด้วยอีกหรือไม่นอกจากนี้มันยังมีอีกนะครับว่า
ค่ะ
กฎหมายในเรื่องวินัยการเงินการคลังเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าถ้าทำโครงการเนี่ยเพียงเพื่อให้รัฐบาลได้รับความนิยม แต่มันทำให้เกิดผลเสียเนี่ยก็มีความผิดตรงนี้อีกนะแต่ที่ผมคิดว่าจะอาจจะเป็นตัวตัดที่มันชัดเจนเลยเนี่ยคือการที่รัฐบาลเนี่ยอ้างว่ามันเป็นโครงการแจกเงินไม่ใช่แจกเงินธรรมดาแจกเงินดิจิทัล
อืม
แล้วไอ้ตรงไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยคือจุดที่เขาบอกว่ามันทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงสำคัญเนี่ยต่อเศรษฐกิจเนี่ยที่จะก้าวกระโดดไปในอนาคตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมต้องต้องอธิบายอย่างนี้ว่ากฎหมายเนี่ย พระราชกำหนดดิจิทัลเนี่ยมันกำหนดวิธีการออกไอ้เงินคริปโตเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นสอง สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งเนี่ยคือเป็นเขาเรียกคริปโตเคอเรนซี
ค่ะ
นะครับอันเนี้ย
เงินสกุลดิจิตอล
เงินตรงนี้คือต้องการที่จะให้ใช้ทั่วๆไปเป็นเครื่องมือในการชำระเงิน
แลกเปลี่ยนสินค้าได้
ภาษาอังกฤษเขาเรียก means of payment นะครับระหว่างคนนี้กับคนนี้คนนี้กับคนนี้อีกอันนึงเนี่ยเขาออกเป็นเขาเรียกโทเค็น
ค่ะ อืม
ไอ้โทเค็นเนี่ยนะครับ ในเมืองไทยมีการออกเยอะเลยและออกง่าย แล้วอันที่เราจะคุ้นเคยที่สุดหน้าอันแรกอาจจะเป็น Bitkub
อื
ตรงนี้มันเป็นลักษณะ วงจรปิดคือโทเค็นอันนี้คือคนที่ได้รับไปเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เนี่ยที่จะเอามาในการซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ย จากคนออก ปัญหาเวลานี้คือโครงการอันนี้จะออกเป็นโทเค็นแต่ หน้าตาการใช้งาน เนื้อหาทางเศรษฐกิจที่แท้จริงมันมีลักษณะเป็นคริปโตเคอเรนซี
อ๋อซึ่งมันอาจจะไปผิดพระราชกำหนดดิจิทัล
ถูกต้องคือมันกลายเป็นว่าออกเนี่ยแล้วเรียกเป็นโทเค็นเนี่ยเพื่อให้มันออกง่ายแต่แท้จริงแล้วเนี่ยนิสัยมันวิธีการใช้งานของมันเนี่ยคือเป็นคริปโตเคอเรนซีซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะขออนุญาตยากจริงๆไม่ได้ยากอะไรนะถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีคือมันจะถือเป็นเงินตราอย่างหนึ่งมันต้องไปขอผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย
ต้องขอผ่านแบงก์ชาติ
แต่นี้ถ้าเกิดแบงก์ชาติเขาไม่ไม่ไม่สนับสนุนเนี่ยมันก็จะไปล็อก
ทำไม่ได้
มันก็จะทำไม่ได้
ก่อนหน้านี้เข้าใจว่าจะมีคีย์แมนในรัฐบาลนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะท่านออกมาฉายภาพว่า เหรียญ โทเค็นนี้เนี่ยมันไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะ หมื่นดิจิตอลเนี่ย เป็นเป็นเหมือนกับคล้ายๆเงินบาทแต่ว่าอยู่ในรูปของเงินดิจิตอลแล้วเอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าได้
ถูกท่านเรียกว่าคูปองจริงๆแต่เขาก็บอกว่าอันนี้เป็น concept นี่คือคูปองในศูนย์อาหารอ่า
ศูนย์อาหาร
แต่ที่ปัญหาคืออย่างนี้คูปองในศูนย์อาหารเขาก็จะใช้ แจกให้กับไอ้คนซื้อได้รับคูปองไปก็ไปซื้ออาหารซื้ออาหารเสร็จแม่ค้าก็เอามาคืนไอ้เจ้าไอ้ไอ้ตัวเจ้าของศูนย์ แต่คูปองกรณีของไอ้ไอ้ของรัฐบาลตรงนี้เนี่ยมันขยายศูนย์อาหารใหญ่เท่ากับประเทศไทยทั้งประเทศ
หมื่นดิจิตอลเนี่ย
มันไม่ใช่ลักษณะวงจรปิดมันเป็นวงจรเปิดมันทำนิสัยหน้าตาการใช้เป็นดิจิทัลเป็นเป็นคริปโตเคอเรนซี
คริปโตเคอเรนซีสมมุติถ้าเกิดว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยโทษสูงสุดถึงขั้นไหนคะ
ผมว่ามีอันนี้ <laughs> คอรอมอก็เจ๊งดิครับ ไปอนุมัติเนี่ยในสิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยมันมันมันไปไม่รอดแล้วล่ะ
สมมุติถ้าเกิดว่า คุณธีรชัยเนี่ยนะคะจะแนะนำไปยังรัฐบาลสมมุติถ้าเกิดว่ารัฐบาลดูอยู่เนี่ยนะคะซึ่งฉันเชื่อว่าน่าจะมีคนในรัฐบาลเนี่ยดูอยู่ แล้วรัฐบาลอยากที่จะเดินหน้าในการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยคิดว่าควรที่จะต้องมีนโยบายอะไรที่มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่าหมื่นดิจิตอลไหมคะ
ผมคิดว่าอย่างนี้นะไอ้ไอ้การแจกเงินเนี่ยถ้าแจกย่อลงมาเนี่ยแจกแต่เฉพาะคนยากไร้คนที่มีความจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือ เขามีปัญหาหนี้นอกระบบเขาต้องการให้เงินไปลูกเนี่ยไปลาไปเรียนนะครับ ต้องการทำอะไรบางอย่างของเขาเนี่ยผมว่าแจกแต่เฉพาะคนจนเนี่ยผมว่าสังคมยอมรับนักวิชาการเขาก็เขาก็จะยอมรับ
คือหมายถึงว่าไม่ใช่แจกหว่านแหหมดเลย
ไม่ใช่หวานแหแล้วแล้วถ้าแจกแบบนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นการแจกน้อยแล้วก็อย่าไปไม่ต้องไปกำหนดเงื่อนไขอะไรมากมาย เพราะคนจนเนี่ยพอเวลาได้เนี่ยอย่าว่าแต่หกเดือนเลยเดือนเดียวเขาจะต้องใช้หมดละ
อื
นอกจากนี้เนี่ยนะครับ เขาจะไปใช้อะไรเนี่ยเราก็ปล่อยเขาให้เขา ตั้งหลักได้หายใจได้นะครับในในขณะนี้ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยนะครับควรจะเอาไปลงในลักษณะที่ไปสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้ดีขึ้น
อ๋อ
โดยเฉพาะยิ่งในระดับชุมชนนะ ลองลงไปแล้วเนี่ยไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระดับไมโครนาโนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้แต่ละชุมชนเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยผมว่าได้ประโยชน์มากกว่าพัฒนาทักษะของแรงงานให้ดีขึ้นนะครับเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษาที่ดีขึ้น มันจะทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นเนี่ยระยะยาว
ก่อนหน้านี้เนี่ยอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ยออกมาแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย การจับจ่ายใช้สอยเราเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะสิ่งที่เราขาดจริงๆคือการลงทุนดังนั้นการใส่เงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ ห้าแสน กว่าล้านซึ่งเยอะมากเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระตุ้นไม่ถูกจุดเกาไม่ถูกที่คันเห็นด้วยไหมคะ
คืออย่างนี้เราเปรียบเทียบการบริหารประเทศเนี่ยไม่ต่างกับการบริหารบริษัทนะครับ คือบริษัทเนี่ยนะครับมันจะหารายได้เข้ามาได้เนี่ยมันต้องมีการลงทุนสร้างโรงงาน
ค่ะ
ซื้อเทคโนโลยีแล้วถึงจะซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มีการผลิตนะครับและนี่ไอการลงทุนสร้างโรงงานสร้างซื้อที่อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันต้องใช้เงินกู้ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ากู้มาแล้วเนี่ยมันงอกมันออกมาเนี่ยเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้ากู้เงินมาแล้วก็มาจ่ายเงินเดือนกู้มาแล้วก็มาให้พนักงานเอาไปกินไปใช้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้อะนะ
ไม่คุ้มนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะคะขอบพระคุณคุณธีรชัยมากค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store